ไปกันที่บังคลาเทศครับบังคลาเทศนั้นก็เกิดการชุมนุมเช่นเดียวกันครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณผู้ชมประธานาธิบดีของฝรั่งเศสเนี่ยนะฮะนั่นก็คือทางด้านเอ็มมานูเอลมาครองไปพูดถึงเรื่องของตำหนิชาวมุสลิมสายสุดโต่งและก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าศาสนาอิสลามนั้นกำลังตกอยู่ในวิกฤตทั่วโลกนอกจากนั้นเองเนี่ย
ค่ะ
ทางด้านมาครงยังประกาศแผนปฏิรูปศาสนาอิสลาม
อืม
เพื่อที่จะให้ชาวมุสลิมกว่า 6 ล้านคนที่อาศัยอยู่ในฝรั่งเศสนั้นปรับเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับค่านิยมวัฒนธรรมของฝรั่งเศส
โอ้โฮ นี่เป็นเรื่องใหญ่มาก
นะใช่ครับพอประกาศออกมาแบบนี้ก็สร้างความไม่พอใจให้กับประเทศที่นับถือศาสนาอิสลามและนี่ครับล่าสุดนั้นที่บังคลาเทศเกิดการชุมนุมกันนับหมื่นคนเดินขบวนกันในเมืองธากาเมืองหลวงของบังคลาเทศมีการเผารูปจำลองเรียกร้องให้มีการคว่ำบาตรสินค้าของฝรั่งเศสนอกจากนั้นเนี่ยนะฮะด้วยความโกรธแค้นเนี่ยคุณผู้ชมครับเขาก็เอารูปเนี่ยของประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครองเนี่ยแล้วเนี่ยฮะใช้รองเท้าฟาดลงไปบนรูปแบบนี้มีการเผาด้วยนะฮะ
ค่ะ อืม อืม
มีการเผาด้วยนะครับนี่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนอย่างยิ่งนะฮะเนื่องจากว่าผู้นำฝรั่งเศสนั้นไปวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของความเชื่อเรื่องของศาสนาตอนนี้เนี่ยนะฮะในตะวันออกกลางนั้นมีการปลุกระดมในการที่จะบอยคอตฝรั่งเศส
จริง อืม
คว่ำบาตรฝรั่งเศสรวมถึงเนี่ยนะฮะตอนนี้ฝรั่งเศสเองนั้นก็หวั่นวิตกเนี่ยนะฮะว่าพลเรือนของตัวเองที่อยู่ในตะวันออกกลางนั้นจะได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์เหล่านี้ด้วย